ครับสวัสดีครับ วันนี้เราเดินทาง กลับบ้านแล้วนะครับผมก็ได้ เครื่อง แมคโคร นี่ครับ ไปจอดกินข้าวครับ ขึ้นเขาเกลือมาเรียบร้อย ไปจอดกินข้าวโอ้ดูน้ำมันเครื่องไหล เออ หมดแล้วน้ำมันเครื่อง ไหลสาดทั่วเลย เดี๋ยวเราเดินไปกินข้าวกันครับ ก็ถือว่าไม่เยอะครับน้ำมัน ลงเนินนี่ติดเลยยาง หน้า ไหล พี่ยังไม่ลงมาเลย เดินไปกินข้าวกันครับ โอ้เอาท่อมาวางไว้อย่างนี้มันก็แตกแล้วเนาะ รถเข้าออก นี่ครับขึ้นเขาเกลือมา ก็ตรงที่กลับรถก็จะมีร้านข้าวนะครับ เดินมาเลย มากินข้าวกัน ข้าวราดแกง เอา พะโล้ และอันนู้นอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นโครงไก่บดคั่วค่ะ
โครงไก่บอก เอาพะโล้กับไอ้อันนี้นี่เนี่ย
ฮัลโหลขอบคุณเส้นนะคะ
ครับผม อ่า นี่ครับข้าวราดแกงเหนื่อยก็แวะพักได้ ตรงที่กลับรถพอดีเลย <laughs> อ่ะ คนที่เดินทางไกลครับ มาแวะจอดกินได้ มีทุกอย่างครับ มี
นี่อะไรครับ
ข้าวมันไก่
อันนี้เป็นโครงไก่บดคั่วค่ะ
ไก่อะไร
โครงไก่บดคั่วค่ะ
โครงไก่ โครงไก่ <laughs> ครับ
ร้อนอยู่บนโต๊ะ
ครับผม นี่ครับ นี่ ให้เยอะอยู่ครับ ให้เยอะครับ กินจนอิ่มเลย ร้านก็น่านั่งอยู่ครับ เย็น ร้อน มีพัดลมด้วย นี่ เอาอะไรอ่ะ
หืม
เอาอะไรอ่ะ
ผัดขิง
ผัดขิงป่ะ อ่า มาแล้ว
ไม่แก้ว
โอ้ยหลุด
ตรงนี้เราอยู่อะไรโป่งน้ำร้อนบ่
ยัง
ตรงนี้อะไร
ยังปงน้ำร้อนไปอีกประมาณ ไอ้หกกิโลไหม
บ่
ครับ ห้าหกกิโลมั้ย
อืม
ก็เพิ่งขึ้นเขาเกลือมาก็แป๊บเดียวเองเนาะ โอ้ มีน้ำซุปด้วย อ่ะ ชิมดู อร่อยไหม โอ้ เต็มเลย มาครับ กินข้าวด้วยกัน นี่
อืมอร่อยอร่อย
อร่อยใช่ไหม
อืม
กินข้าวด้วยกันครับ ดี จะได้เดินทางต่อ โอ้ ขอบคุณครับ แม่ค้าเสิร์ฟ
อืม
เรา
อร่อยนะ
อ่า
ครับ ร้านค้าตั้งอยู่ตรงไหนขึ้นเขาเกลือมา
ใช่ ขึ้นขึ้นขึ้นเขาเกลือมาอยู่ซ้ายมือครับ
อยู่ซ้ายมือ อืม
ให้ข้าวเยอะเนาะ
อืม
ให้ข้าวเยอะครับ กินครับ
อร่อยอร่อย
อร่อยด้วย
อืม
การันตี
แล้วแบบ
การันตีโดย ยูทูบเบอร์ชื่อดัง อำเภอบ้านกรวด
การันตีโดย
เอา ยูทูบ
เอ่อ
ยูทูบเบอร์ชื่อดัง อำเภอบ้านกรวด
ถ้าผมบอกว่า อร่อยก็ต้องอร่อยครับ
ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าผมกินข้าวร้านไหนถ้าไม่อร่อยก็จะแบบ
เออ
จะเงียบครับ
จะเงียบใช่ไหม มันแบบแบบไหนกินข้าวแล้วจะบอกว่า โอ้
อร่อยจริงพี่บอก
ใช่
อืม
อร่อยมากอ่ะเดี๋ยวผมชิมดูก่อน อืม ไม่ต้องปรุงครับ
อืม
อร่อยจริง ถ้าเราเข้ามาก็ไอเราขึ้นเขาเกลือมาเนาะเราก็แอบมีที่จอดรถสะดวกสบาย
อืม อืม
นั่งซุ้มไม่ร้อน อากาศก็ กาแฟก็มีอะไรก็มี ข้าวมันไก่ ข้าวราดแกงก๋วยเตี๋ยวมีหมดครับใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวใครอยาก กินข้าวมันไก่ ใครอยากก็ แวะมาได้เลย บรรยากาศดีครับ
บรรยากาศดี วันนี้มื้อนี้ว่าจะขอแม่ค้ากินฟรีสักหน่อย
<laughs>
เพราะเราโปรโมทร้านให้
รีวิวรีวิวรีวิวเราเราโปรโมทร้านให้ใช่ไหม <laughs> อ่ะเดี๋ยวกินข้าวก่อนครับ เอฟ ซี แบบคลิปนี้ครับก็ บายบายครับผม